มาต่อกันที่ข่าวนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมคะแหมต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียว ชาวบ้านค่ะมีการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีการร้องเรียนกับสื่อมวลชนว่าวัดป่าสามัคคีธรรม มีการตัดไม้ทำลายป่าเออนะคะต้องบอกว่าต้นไม้ที่เขาตัดเนี่ย มีแต่ต้นไม้ประดู่บ้างไม้อะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีการกลบฝังดินไว้เป็นที่เรียบร้อย พอเข้าไปดูปุ๊บ ไม่เห็นไม้ค่ะหรือว่าเห็นไม้เป็นบางส่วนบางส่วนรถแมคโครเขาก็เอาไปสาเหตุอะไรทำไมถึงต้องตัดไม้มาดูตามภาพกันหน่อยค่ะร้อยตำรวจตรีนิติโรจน์นะคะอายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นคณะกรรมการวัดป่าสามัคคีสันติธรรมแล้วก็มีกำนันตำบลบ้านเหล่าบ้างผู้ใหญ่บ้านมีชาวบ้านอีกค่ะมีการเข้าไปร้องผู้สื่อข่าวแล้วก็มีการพาผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่วัดป่าสามัคคีสันติธรรมบ้านค้อหนองสวรรค์ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะก็มีการเข้าตรวจสอบภายในวัดนะคะหลังจากพบว่ามีการสั่งตัดต้นไม้ประดู่จำนวนหลายต้น แล้วก็เราเข้าไปพบกับพระอาจารย์จ่อยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดวัดป่าสามัคคีสันติธรรมนี่แหละค่ะ ก็โดยที่ไม่มีการทำประชามติจากชาวบ้านเลยแล้วก็จากคณะกรรมการจากวัดเลยนะคะว่าจะตัดไม้ทำไมตัดไปไหนวัดมีการทำอะไรกันนะคะจากการตรวจสอบค่ะก็พบนะคะว่ามีการปกปิดร่องรอยของการตัดไม้โดยการใช้ดินเนี่ยถมไว้แล้วก็มีการนำเศษไม้ต่างๆนะคะปกปิดตอไม้ที่ถูกตัดออกไปแล้วส่วนลำต้นค่ะได้มีการหายไปต้นไม้แต่ละต้น ที่ยังไม่ถูกตัดนะคะมีการทำสัญลักษณ์ก็คือมีการเขียนสัญลักษณ์ไว้ค่ะว่าต้นนี้นะต้องถูกตัดต่อไปไอ้ต้นไหนที่ถูกตัดไปแล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์ไอ้ต้นไหนที่มีสัญลักษณ์ไว้ก็รอการตัดนั่นเองนอกจากนี้ค่ะยังพบเศษกองไม้รวมกันอยู่เป็นจำนวนมากอีกทั้งยังมีร่องรอยของการขุดนำตอไม้ขึ้นมาอีกด้วยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่เหลืออะไรเลยเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคณะกรรมการวัดป่าสามัคคีสันติธรรมกันค่ะ
ไม้ที่ตัดไม้ไม้ไม้ที่ตัดเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ที่ตัดเป็นไม้ประดู่นะครับส่วนมาก เก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วส่วน ไม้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 พวกนี้นะครับ เป็นไม้ เกิดพร้อมตั้งแต่ ดูแลกันมาหลายหลายหลายช่วงคนแล้วนะครับ กว่าที่ก็เลยจะได้ก็เลยผ่านถึงมา เป็นวัดมาตั้งตั้งวัดนี่ครับ ก็ได้ ได้มี หลวงปู่นะครับหลวงปู่บุญทันนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาด เป็น เจ้าวาดวัดสมัยนั้นสมัยนั้นนะครับ ก็ได้มี ปลูกป่านะครับมีปลูกป่ามีแบบเรียกว่า เข้ามาวัดนี่ร่มรื่นครับมีไม้เบญจพรรณรักษาป่าได้ดีมากครับ แต่พอท่านได้ หลังจากที่ท่านมรณภาพนะครับก็มีเจ้าวาดเจ้าอาวาสวัดนะครับได้ มาขึ้นมาครองตำแหน่งแทนนะครับแต่แทนที่จะมีการปลูกป่าหรือรักษาป่าแต่กลับทำลายป่า อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับท่านคิดยังไง นะครับอันนี้ก็ ไม่ทำไมไม่สานต่อเจตนารมณ์เจตนารมณ์ของหลวงปู่นะครับ มีชาวบ้านเห็นนะครับว่าคนมีรถ รถเชนนะครับเป็นรถยกนะครับแล้วก็ยกขึ้นรถหกล้อ ขนออกไปวิ่งออกไป นะครับ ถึงที่สุดแล้วก็ต้อง แจ้งความครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ชาวบ้าน รู้สึกว่าจะไม่ยอม นะครับ อันนี้ก็ เอาเสียงส่วนมากว่าจะ ทำการอย่างไรนะครับ ประชุมวันนั้นนะครับซึ่งซึ่งณประชุมวันนั้นนะครับที่เจ้าอาวาสไม่ร่วมประชุมนะครับ ในมติประชุมนะครับ ได้ตกลงกันว่า ให้สองแนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งก็คือให้เจ้าอาวาสออกจากวัดไป โดยโดยปริยายนะครับ แนวทางที่สองก็คือดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแนวทางที่หนึ่งให้เวลานะครับหลังจากที่เลิกประชุมไปจนถึงแปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น แต่ปรากฏว่ามติประชุมมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่า เล่นขายของไม่มีไม่มีอะไรที่ที่ที่แกจะสนใจเลยนะครับอันนี้ก็ก็เลยว่า มันเป็นไปได้ยังไง ตรงนี้นะครับโดยสัตย์จริงนะครับทางชุมชนหรือว่าทางหมู่บ้านหรือว่าทางชาวบ้านหรือว่าทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านแม้แต่กรรมการนะครับ ไม่มีปัญหานอกเหนือจากว่าการตัดไม้หรือว่าบุกรุก ตรงนี้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาคนเก่าๆนะครับต้องการที่จะมาบูรณะหรือว่า ปฏิสังขรณ์นะครับ รักษาซึ่งวัดวาอารามให้อยู่อยู่ดำรงสืบต่อไปนะครับแต่เจ้าวาดวัด ท่านคือท่านอยู่องค์เดียวนะครับอยู่องค์เดียวแล้วพอใจใครก็ถึงจะจะเป็นมิตรถ้าไม่พอใจใคร ไม่ต้องมาเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมองแล้วว่ามันไม่ใช่ครับ วันนี้ที่มาที่ที่มาวันนี้เพื่ออยากให้เจ้าวาดได้ออกมาชี้แจงนะครับออกมาชี้แจง ในข้อกังขาของชาวบ้านหรือว่าของชุมชนนะครับว่าเรื่องตัดไม้ นะครับ
อันนี้แหละค่ะที่เป็นปัญหากันอยู่ณตอนนี้คือพูดง่ายๆนะคะว่าชาวบ้าน เขาเห็นวัดมีการตัดต้นไม้กันก็เลยมีการแจ้งไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้างกำนันบ้างนะคะมีการเข้าไปร้องสื่อว่าวัดน่ะมีการทำอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมีการตัดต้นไม้นะคะแล้วพอชาวบ้านเขาเข้าไปเห็นปรากฏว่า เป็นไม้ประดู่บ้างไม้อะไรต่างๆบ้างที่มีการตัดออกไปคือชาวบ้านเนี่ยเขามีการ พูดง่ายคือมีการเคืองกันละกันอ่ะผู้ชมคะมีการเคืองว่าทำไมวัดไม่มีการปรึกษาหารือกับชาวบ้านก่อนไม่มีการปรึกษาหารือกับคณะกรรมการก่อนว่าจะตัดไม้ไปทำอะไรนะคะมันก็เลยเป็นประเด็นแล้วก็เป็นปัญหาณตอนนี้นะคะ